เมื่อแสงแรกของวัน สาดส่องทาบทาผืนป่า ฉาบสีทองอาบทุ่งหญ้าเขียวขจี อันอุดมสมบูรณ์ ฝูงกระทิง ค่อยๆเดินออกหากิน พร้อมรับไออุ่นจากแดดของเช้าวันใหม่ ท่ามกลางความสมดุลของธรรมชาติ ที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งชีวิต การประกวดภาพถ่าย สัตว์มีค่าป่ามีคุณ ร่วมส่งต่อแรงบันดาลใจสู่การอนุรักษ์สัตว์ป่าและผืนป่าในเมืองไทยอย่างยั่งยืน